ก็สวีดัสสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jason Young Channel นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมของเจ้า Fennik ใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ได้เลย
ซึ่งฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่นอก meta ที่ค่อนข้างจะมาแรงมากๆเลยนะ มันสามารถเอาไว้แก้ตัว meta ได้หลายตัวเลย ซึ่งตัวที่มันแก้ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกป่า assassin เนาะ fighter ช้าๆ พวกแท้งช้าๆ อะไรพวกนี้
ถูกโจมตี
โอเค แต่เกมนี้ผมเอามาเล่น เป็นทางด้านเข้าป่าเนาะ ซึ่งค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะ แต่ไอเทมเกมนี้ผมจะเล่นเป็นแนวแบบว่า กึ่ง burst กึ่งตีไวไม่ได้เป็น burst ซะส่วนใหญ่ เพราะด้วยความที่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ส่วนใหญ่ก็ top พวก Fennik top เนาะ พวกเมต้งเขาก็จะเล่นเป็นสาย burst แบบแรงๆไปเลยนะ แต่วันนี้ผมอยากลองเปลี่ยนสายดูบ้าง อยากลองมาเล่นแบบว่า เป็นธนูตีไวบ้างอะไรเงี้ย มันจะทำให้ฟาร์มง่ายขึ้น ดูดเลือดง่ายขึ้น ฟาร์มไวขึ้นอะไรประมาณนี้ มันอาจจะไม่แรงเท่าสายดาบฟาร์มหรอก แต่ก็เล่นได้นะ เล่นได้อยู่ ต้นเกมก็ฟาร์ม วิธีฟาร์มก็ฟาร์ม3กองครับ จะแท็กกลางหรือเปล่าก็แล้วแต่เรานะ แต่มันมีวิธีการฟาร์มใหม่คือ เราเอา buff ฟ้าเสร็จปุ๊บ เอาตัวเล็ก แล้วก็เดินไปเอานกข้างบนเลยเนาะ นกที่อยู่ติดกับ
ถอย
ติดอยู่กับเลนบนอ่ะ ที่อยู่ข้างป้อมนะ เราฟาร์มอย่างนั้นก็ได้ มันจะทำให้เราไม่ต้องแท็กกลาง เพราะเดี๋ยวนี้การแท็กกลางมันเป็นการดูดเวล mage นะ สำหรับคนยังไม่รู้นะ สำหรับ patch ปัจจุบัน มันอาจตังอาจจะไม่เท่า mage แต่ดูดเวล mage แน่นอน มันจะทำให้ mage ไม่สี่ตอนมังกรเกิดนะฮะ โอเค แต่ถามว่าเกมนี้ผมไป tag กลางไหมอาจจะ tag เพราะว่าด้วยความที่ mage เขาเดินไป บวก อยู่ตรงกลางเอ้ยบวกอยู่เลนบน หรือตรงป่าฝั่งบนเนาะ มันทำให้ mage มา เคลียร์เลนไม่ทันก็เลยมาเคลียร์ก่อนนะโอเค แต่ถ้า mage เดินเข้าเลนมาแล้วอย่าไป tag นะแนะนำเลย โอเคเรามาดูวิธีการเล่นของ Fennik บ้าง ช่วงต้นเกม มันก็พอมี damage อยู่บ้างนะแต่อาจจะไม่เยอะ แนะนำให้ฟาร์มไปก่อนช่วงต้นเกมฟาร์มไปก่อนนะ ฟาร์มหาเงินหาอะไรไปก่อนเพราะด้วยความที่ Fennik เป็น ฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่ฟาร์มไวมากๆเลยนะ ฟาร์มเผลอๆฟาร์มไวกว่าเอเลนดอร์ด้วย เพราะด้วยความที่มันมี skill หนึ่งนั่นแหละ skill หนึ่งมันเป็นการ ไปเก็บ stack พอ stack ครบ4ครั้งมันจะเป็นการระเบิดนะระเบิดแรงมาก ระเบิดเป็น AOE ด้วยระเบิดกระจายเนาะ ซึ่ง creep ป่ามันก็เลือดไม่ค่อยเยอะเกมมันก็ทำให้ฟาร์มไวขึ้น
แนวป้องกันศัตรูหายไป
เอ็นดอร์กดเข็มกันไม่ รอด
กำลังถูกส่งออกไป
โดนเอลสูยิงไป
An ally has been defeated.
ข้อดีข้อเสียระหว่างธนูฟาร์มกับดาบฟาร์มเนาะ เอาเริ่มกันที่ธนูฟาร์มก่อน ธนูฟาร์มข้อดีคือ เวลาเราฟาร์มมันจะทำให้เราไม่ต้องกลับบ้าน เรามีดูดเลือดจากธนูฟาร์มเนาะ ตีไวขึ้นฟาร์มไวขึ้น ตีเร็วขึ้นเนาะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำให้เรามี damage DPS ด้วยมี damage burst ด้วยนิดหน่อยนะ โอเค เรื่องข้อเสียก็คือ damage นั่นแหละ damage มันจะ drop กว่าดาบฟาร์มเนาะ เพราะดาบฟาร์มมันเป็นสาย burst นะ
ดีมาก
ถ้าดาบฟาร์มข้อดีมันก็คือได้ damage อะ damage ที่รุนแรงมากนะสำหรับ burst อะ มีสำหรับใครที่คนที่เล่นโบเคนเล่น ลองกินูสนะ เล่นโบเคนลองกินูสดาบแดง โอมนิอาร์มเนาะ แบบออก item เป็นแนว burst อะมันจะแรงมากเลยสำหรับ ดาบฟาร์มโซลิเวอร์นะแรง แรงแบบแรงเวอร์เลยอะ เนี่ยเอเลนดอร์เงี้ยบางๆนะ skill หนึ่งกด ulti ปายัดเข้าไปเอเลนดอร์ตายได้เลยนะสำหรับดาบแดงนะ แต่สาย DPS สายธนูฟาร์มมันก็จะ เน้นตีเร็วยืน trade
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรา burst ไม่ตายก็สามารถยืน trade ได้หน่อยนึงอะไรประมาณนี้
โจมตี
แต่หลักๆที่ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันเป็นหนึ่งนะก็จะเป็นสาย burst นั่นแหละ เราจะฟาร์มให้ได้ดูดเลือดคืนมาได้ยังไงก็คือบางคนก็ไปเล่น rune เป็น ผสมโซลิเอเซลิเวอร์นะ rune ดูดเลือดนะ ส่วน item ก็จะออกทารอนมาด้วยชิ้นหนึ่ง มีดูดเลือด 8% จากโซลิเวอร์แล้วก็เอ้ยไม่ใช่โซลิเวอร์เอเซลิเวอร์พูดผิดอีกแล้ว แล้วก็ดูดเลือด 10% จากทารอน ดูด 18% ก็ โอเคประมาณหนึ่งมันทำให้ เฟนิกซ์แบบสามารถยืนฟาร์มได้ต่อโดยไม่ต้องกลับบ้านเนาะ แต่ถามว่าถ้า2เซตเนี้ย ระหว่างธนูฟาร์มกับดาบฟาร์ม เป็นผมผมจะเลือกอันไหนผมเลือก ดาบฟาร์มดีกว่านะ เพราะมันเฟนิกซ์ด้วยความพื้นฐานมันที่มันปรับมาใหม่อะมันเป็นกลายเป็นตัว burst damage เลยแหละ เป็น carry burst เลยแหละ ถ้าผมแนะนำถ้าไปลง rank ก็ เล่นดาบฟาร์มดีกว่านะ แต่เกมนี้ผมเอามาเล่นโหมดจับคู่นะ ก็เลยอยากจะลองดูนะ อยากจะลองดูอยากจะลองเปลี่ยนสายดูเป็นสายธนูฟาร์มดู ก็ rune ที่ผมใช้ จะบอกก่อนว่าเฟนิกซ์ มันเป็นตัวที่ stack ของเฟนิกซ์มันไม่สามารถ ตีติดคีได้ไหมตีติดคีได้นะแต่แบบว่า เอ้ยไม่ใช่สิ
อยากจะเชื่อ
เฟนิกซ์อะด้วยความที่พื้นฐานของมันอะที่ rework มาใหม่อะ มันไม่สามารถตีติดคีได้ ที่เราเห็นตีติดคีได้มันก็มาจาก rune ทั้งนั้นนะ rune แล้วก็ บางคนก็ออกเป็นดาบคีก็จะ damage ก็จะมาจากดาบคีเนาะ
ส่งออกไปแล้ว
แต่ด้วยความที่ตัวมันอะ stack ของมันอะมันตีไม่ติดคีอยู่แล้ว ที่มันคีได้ก็เพราะ rune ส่วนใหญ่จะเป็น rune นะ rune คี rune damage คีอะไรเงี้ยว่าไป เขาก็เลยเลือก ใส่ rune ปัจจุบันเป็น rune เจาะเกราะนะ ยิ่งเจาะเกราะร้อยก็ยิ่งแรงมากเลย skill หนึ่งจะแรงเว่อร์ๆเลยอะ skill หนึ่งปา ulti อัดตายได้เลยนะ แรงจัดเลย damage ก็ประมาณ 4-5 พันนะแรงมาก
Your tower has been destroyed.
มันเหมือนทำให้เรากลับไปคิดถึงเฟนิกซ์ตอนยุคแรกๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่ส่วนใหญ่ skill หนึ่ง แรงๆเฟนิกซ์ในยุคก่อนๆนะยุคเก่าๆสมัยเฟนิกซ์ skill หนึ่งแรงจัดๆเลย ulti ก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก ไม่แน่ใจว่าไอตอนยุคเก่านี่ ulti มันช่วยเรื่องไอ้นี่ไหม ช่วยเรื่องเก็บ stack skill 1ด้วยไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเป็นเฟนิกซ์สมัยก่อนมันจะเป็น ulti มันจะเป็นทำให้ ศัตรู slow ติด slow นะ เวลาอยู่ในวงนะ ยิ่งถ้าโดนตรงกลางก็ยิ่ง slow มากนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้มัน ulti สามารถ ช่วยเก็บ stack skill 1ได้ด้วย มันจะทำให้ เราไม่ต้องตีบ่อยอะบางทีอะนะ ไม่ต้องเน้นตีเร็วเวอร์ก็ได้นะ มันถึงทำให้เราเล่นสายโซลิเวอร์ได้นะ ไม่ต้องออก item ตีเร็วเวอร์เพื่อจะต้องรีบเก็บ stack skill 1นะ เพราะ ulti มันก็ช่วยเก็บได้ไง ก็เลยเน้นไปเล่นสาย burst แทนนะ สังเกต ดูการเงินตอนนี้ผมรวยมากเลยนะ รวยกว่าเรนดอร์ประมาณ1,000กว่า 2,000 เลย นี่นะ อันนี้ขนาดผมเล่นสายธนูนะ นี่คือแทงนะฮะ แทงนะ แก๊กนะฮะ ยังล้มเลย คิดดูเนี่ย ถ้าเป็นสายโซลิเวอร์อาจจะ ตายเร็วกว่านี้นะ อาจจะตายก่อนป้อมแตกด้วยซ้ำ ระเบิด skill 1กับระเบิด ulti แรงมาก แรงจัดเลยอะ เฟนิกซ์ และเฟนิกซ์ patch ก่อนที่มันจะปรับมาคือเฟนิกซ์ที่ เมื่อเราใช้ สมมติเราใช้2เข้าไปใช่ไหม skill กิ้งมันจะสามารถใช้ได้2ครั้งก็ต่อเมื่อ เราเก็บ stack skill 1ครบ มันจะทำให้ skill กิ้งของเฟนิกซ์ skill 2 รีกลับมาอีกครั้ง สามารถใช้ได้2ครั้งนะ และ ulti ของเฟนิกซ์ไอ้ที่มันปา ไอ้ลูกตุ้มออกไปที่มันหมุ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 นอะulti อะ ก็สามารถดึงกลับมาหาตัวเราได้ ข้อดีของมันก็คือสมมติเราปากลับไปใช่ไหม แล้วเราโดนลวงใช่ปะ เรายังสามารถเรียก ulti เพื่อกลับมาช่วยเราได้ต่อนะ
Your team has destroyed a tower.
และเฟนิกซ์แผ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ burst ป้อมได้ไวมากๆ คือมันเหมือนทำให้เรากลับไป นึกถึงเฟนิกซ์สมัยก่อนจริงๆนะ skill 1แรงๆอะไรเงี้ย
An enemy has been defeated.
mechanic คือ skill 1เลยอะ เฟนิกซ์ล้วนๆอะ เนี่ยที่เห็น damage ก็คือ มาจาก rune ทั้งนั้นนะ ไม่ใช่เพราะตัวมัน ตัวมันไม่ได้บวกค่า คีเท่าไหร่นะ บวก damage ซะส่วนใหญ่ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามารถไต่ rank ได้นะไต่ rank ได้ดีเลยแหละ
An enemy has been defeated.
เพราะมันสามารถแก้ตัว meta ได้เยอะ
An ally has been defeated.
แก้พวก fighter พวก assassin ได้อะไรประมาณนี้
You have defeated an enemy. Onslaught.
พูดถึงไอเทมแข็งนี่ก็เป็นไอเทมที่สามารถแก้ Fennik ได้เหมือนกันนะ พอเรารู้ว่า Fennik จะตีเราครบ4 stack ปุ๊บเรากดแข็งปุ๊บ stack มันก็จะหายไป แบบหายไปฟรีๆเลยอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการเล่น Fennik เนาะ ก็เป็นคลิปสั้นๆจบไวมาก 13 นาทีจบแล้ว พลังแฝงเกมนี้ผมใช้เป็น Curse of Death แต่จริงๆแล้วถ้าเล่นสาย burst ผมเน้นให้ใช้เป็น Devil Awakening เนาะซึ่งเราสามารถกด 2 กด 1 เข้าไปกด ulti เสร็จปุ๊บ skill 2 skill 1 รีกลับมาอีกครั้งเราจะใช้ได้ต่อนะ combo ได้หลายรอบเนาะ โอเคประมาณนี้นะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับผม ส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามนะ นี่การเงินรวยมากนะ โอเคครับไว้เจอกันนะผม